สวัสดีครั
สวัสดีคร บ
บสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสัดีค
บ
ะค่ะ
รับ
และตอนนี้นะคะทุกคนอย่างที่บอกไว้เลยที่เคยแจ้งไว้เลยว่าเราอยู่กับสองหนุ่มสุดฮอตที่สุดในเวลานี้นะคะ ก็คือน้องหยินน้องวอค่ะฝากทักทายแฟนๆนิดนึงค่
ครับ สวัสดี
สวัสดี
ะ
ครับสวัสดีชาวเดลินิวด้วยนะครับ
ครับ เป็นไงกันบ้างครับ
เอ้ยอันแนะนำตัวหลายคนอาจจะแบบรู้อยู่แล้วแหละแต่อยากให้แนะนำอยากได้ยินเสียงชัดๆนิดนึงค่ะ
อืมโอเคครับ สวัสดีครับ ผมยินครับ
เย้
สวัสดีครับ ผมวอลครับ
อ่า
เย้เห็นว่าช่วงนี้งานยุ่งมากๆเลยทั้งสองคนเป็นยังไงกันบ้างคะถามก่อนหยินก่อนเลย
เรียกว่ายุ่งไหมไม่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 เคยมีแบบ
ก็ ก็เรียกได้ว่าก็ก็ยุ่งอะไรครับ แต่ว่าเขาก็จะยุ่งเยอะนิดหน่อยเพราะว่ามีการเรียนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
โอ้
ใช่เดี๋ยวตอน
ใช่
ทั้งทำงานทั้งเรียนไปด้วยอย่างเงี้ยเหรอ
นี้เขา ใช่ครับผมผมยังเรียนไม่จบเลยของปีสี่
อืมโหกำลังเข้มข้นเลย
ใช่ขณะเขายังเรียนออนไลน์กันอยู่เลยตอนตอนตอนเนี้ย
อ๋อ
ตอนที่ผมนั่งนั่งพูดอยู่เนี่ยเขาเรียนออนไลน์กันอยู่
ตอนนี้เหรอ ไม่ได้
น้องวอละค่ะ
ก็ยุ่งไหมก็ก็เยอะเยอะมากครับ เพราะว่ามันมันเหมือนเป็นโอกาสที่เข้ามาแบบเยอะแล้วเราก็เลยต้องคว้าคว้ามัน
อืม
อ่าฮะ
เท่าที่เราทำได้อะครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งใหม่ๆที่เราก็อยากทำอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม อย่างถามถึงความรู้สึกก่อนหลายๆคนอาจจะแบบเอ๊ะรู้จักเราอยู่แล้วรู้จักดีเลยแหละแล้วก็แบบเอ๊ะหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักจริงๆสองคนเป็นยังไงบ้างคะกับงานที่ออกไปแล้วแฟนๆรักเราขนาดนี้รักเรามากขึ้นทุกวัน
งานนี่หมายถึงผลงานการแสดงใช่ไหม
ยัง
ใช่ผลงานการแสดงก่อน
ครับ ก็ ผลงานการแสดง <laughs> ครับผมก็ End of Love ครับกลรักรุ่นพี่เนาะเป็นตอนของเราสองคนก็อ่าพูดว่าไงเดียเป็นตอนที่ครบจริงๆมันครบรสทุกตอนเลยแต่อัน
เออ
อืม
นี้ดูเป็นตอนที่โดนคนหมั่นไส้ที่สุดเลยอาจจะน่าจะเป็น
อ่ะ ไอ้
feel แบบเออก็เลย
ฟิลโดนหวั่นไส้
ก็เลยอ่ะไม่รู้พูดไม่ถูกอะ
อ้าวถามเรื่องการแสดงแบบทำให้คน
ชอบเราใช่ค่ะ
ชอบใช่ไหมครับก็ เรารู้สึกเรารู้สึกดีดีใจมากครับเพราะว่ามันเหมือนมันเหมือนเอ่อเราที่สิ่งที่เราทำอ่ะมันเห็นผลที่เราแบบพยายามซ้อมบทตั้งใจทำมาแล้วมันเห็นผลแล้วสุดท้ายเขาชอบชอบ
อืมตั้งใจ
อือฮึ
แล้วส่วนใหญ่เขาเขาก็จะบอกว่าชอบที่ความเป็นเราความเป็นตัวเรานั่นเป็นสิ่งที่ที่ผมผมรู้สึกดีมากเพราะว่า
อ่าใช่ใช่
ค่ะ
เขาบอกว่าชอบที่เราเขาเราเป็นเรานะอย่างเงี้ย
อืมจริงๆก่อนหน้านี้ที่ละคร
ใช่
on air เรื่องนี้ไปจริงๆเคยคิดไหมคะว่าเราจะแบบดังมากๆขนาดนี้ สำหรับ
เอาจริงๆผมไม่ไม่เคยไม่เคยคิดแบบเป็นศูนย์เลย <laughs> ว่าไม่เคยจะคิดว่าตัวเองจะมาอยู่จุดจุดเนี้ยครับเพราะว่า
อ่ะ ค่ะ
แค่แค่รู้สึกว่าที่เราทำงานของเราไปอ่ะแล้วแล้วคนแบบชอบแล้วแล้วคนแบบยอมรับในงานที่เราทำอ่ะแค่แค่นั้นมันก็โอเคแล้วผมถือว่าผ่านแล้วแต่คราวเนี้ยไอ้ผลลัพธ์ที่มันได้มามันเกินคาดไปเยอะเลยครับ
ค่ะ อืม อย่างยินล่ะคะ
ของผมก็ไม่คิดเลยฮะไม่คิดเลยว่าแบบว่าเราจะต้องดังขนาดนี้อะไรเงี้ยคิดแค่ว่าเอ้ยขอถ้าซีรีส์จบขอแค่แบบเป็นที่รู้จักสักหนึ่งแสนคนก็พอแล้วอะไรแค่นี้
อ่ะ อ่า แต่ปัจจุบันมีเป็นสิบล้านเป็นประมาณ
โอ้โห
ล้าน
ล้านล้านเอ้ย
สิบสิบล้านเลยเลยครับสิบล้านว้าว
นี่
เออ
โลกคู่ขนาน <laughs> โลกคู่ขนาน
ลง เอาไม่มีเป็นล้านล้าน
น่าจะเป็น
อ๋อ
จริงๆที่
ครับ
เพิ่มขึ้นจริงๆเราตั้งรับกับมันทันไหมคะ
โอ้โหก็เรียกได้ว่ามันก็อืมจะไม่ทันก็ไม่ได้มันก็ต้องปรับตัวให้ได้เร็วที่สุดอะไรเงี้ยก็แต่จริงๆมันก็ไม่ทันเลยนะ
อืม
เออมันก็
มันมาเร็วมากใช่
ใช่ใช่มัน
อ่ะ
มันก็ถามว่าทันไหมมันก็
ก็เรียนรู้กันไปแหละแบบในข้อผิดพลาดต่างๆนะเพราะว่ามันใหม่มากแล้วมาเร็วด้วยก็เลยต้องแบบปรับตัวในสิ่งที่มันถูกต้อง
ครับ คือไม่ใช่แค่เราสองคนนะครับทีมงานที่ทำงานด้วยกับเรา
อ่ะ อยู่รอบตัว
ก็ก็แทบจะไม่ทันเหมือนกันเพราะว่ามันมาเร็วมากครับก็เลยต้องแบบค่อยๆปรับตัวกันไปเรื่อยๆครับ
ใช่
ชีวิตเราเปลี่ยนไหมคะหมายถึงการใช้ชีวิตต่างๆเปลี่ยน
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนก็ถ้าเกิดจะทำด้านการใช้ชีวิตมันก็รู้สึกว่าก็เปลี่ยน
ถ้าด้านการใช้ชีวิตแต่ผมมองเหมือนเดิมเว้ยแต่
ผม ไม่แต่ว่าการใช้ชีวิตมันมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนไปไหมก็เปลี่ยนไปเยอะเยอะอยู่ครับการที่เรามีคนรู้จักมากขึ้นนะแล้วเราออกไปไหนมันก็จะมี
ที่ อ๋อ คนรู้จัก
คนรู้จักแล้วก็การทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องคิดให้มากขึ้นว่าเออเราเป็น
บุคคลตัวอย่างเหรอใช่ป่ะ
บุคคลตัวอย่างใช่มีคนติดตามเราเยอะแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ต้องต้องคิดให้มากขึ้นนะครับก่อนที่จะทำอะไร
อ่าใช่ใช่
อย่างทำงานด้วยกันแล้วเคมีมันได้อย่างนี้จริงๆส่วนตัวสนิทกันขนาดไหนคะ
สนิทกันแค่ไหนก็สนิทกัน
มากอยู่นะผมมองว่ามันสนิทกันมากเลยเพราะว่าเราทำทุกอย่างหลายๆอย่างแบบ
เออ
ด้วยกันนี่เหรอ
ใช่มาตลอดเลยแบบ
ก็ก็คือ
เจอกันทุกวันเลยไหมคะ
แทบทุกวันใช่ครับ
ใช่
รู้ใจกันเลยไหมอะตอนเนี้ยหมายถึงว่าแบบพอ
รู้ไหมก็ก็รู้
อยู่กันตลอด
รู้รู้แบบยังไงอะก็รู้ใจในในเรื่องของคนที่สนิทคนคนหนึ่งอะที่
อ่า
เอ้ย <laughs> อ๋อแล้วเราอะค่ะรู้ขนาดเขาไหม
เขาสนิทกันน่ะ อ่า
เหมือนกันนะครับรู้เหมือนกันแต่แบบถ้าให้รู้ใจขนาดว่ามองตอนนี้คิดอะไรอยู่
เออเออเออ
ก็ก็เกือบจะออกก็เลยเออก็มันก็เป็นเวที่สนิท
อ๋อ โอ้รู้ขนาดนั้นเลยเหรอมองตาก็รู้เลยเหรอว่าแบบ
ไม่ไม่ไม่ขนาดมองตาแล้วรู้เลยฮะแต่มันแบบว่าเอ้ยเออเขาอาจจะคิดแบบนี้อยู่ก็ได้แบบ
อ๋อ เออเออเออ อ๋อ
ในหัวผมแบบคิดว่าแบบคิดอะไรอยู่ว่า
อย่างนี้เจอกันทุกวันถามถึงมุมแต่ละคนถามถึงอย่างเราเนี้ยประทับใจอะไรเขาแล้วเราประทับใจอะไรในเขา
ก็ เหมือนเดิมอะ
เหมือนเดิมตั้งแต่วันแรกเลย
การที่เขาเป็นเขาอ่ะไม่ไม่คือมันก็ไม่ไม่ประทับใจตรงที่ว่า
อ๋อ ค่ะ
คือเราไม่ได้เป็นเหมือน เหมือนคนทำงานทั่วไปมันไม่ได้
อืม
คบกันที่การทำงานแล้วตอนเนี้ย
ค่ะ
มันคือคบกันที่ มิตรภาพหรือว่าสิ่งต่างๆที่ผ่านเข้ามามันทำให้เราสนิทกันขึ้นนอกเหนือจากเรื่องงานนะครับ
อืม
ก็ประทับใจตรงที่มันมันเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นธรรมชาติที่สุดเท่าที่คนคนหนึ่งจะ มีความสัมพันธ์ที่ที่สนิทกันที่ไว้ใจกันแล้วครับ
อืม
มันก็
ใช่
อย่างเราล่ะ
คือมันสนิทกันเหมือนเหมือนเพื่อนในกลุ่มเหมือนเป็นพี่ในกลุ่มที่สนิทเลยมันไม่ใช่มัน
เหมือนแท้ๆอย่างเงี้ยเลย
ใช่มันไม่ใช่เป็น feel แบบโอเคเราเรามาต้องมาร่วมงานกับเขา
<chuckles> ค่ะ
แล้วหลังจากร่วมงานก็จบมันไม่ใช่มันกลายเป็นว่า เป็นคู่ที่สนิทกันมากๆแล้วแค่ไปทำงานด้วยกันแล้วแบบเออมันมันจบเลยอะไม่ใช่แบบไม่ใช่แค่คู่ทำงานอะ
ค่ะ
ใช่ผมก็เลยแบบสนิทใจในทุกๆอย่างเลยที่ท
สามารถปรึกษากันได้
ำได้ครับได้
ได้
โอ้เรียกว่าอย่างนั้นเลยไหมคะเหมือนกัน
ใช่ใช่
ใช่ค่ะตอนนี้แฟนๆเยอะมากๆเลยอยากให้ชวนแฟนๆนิดนึงเข้ามาคุยกันผ่านแท็กเดี๋ยวเราจะคุยกันเนาะ
อ๋อ
ในทวิตเตอร์
ยังไงก็ฝากแท็กยินวอ
ครับผม
X อะไรนะ Daily New หรือเปล่า
เดนิวออนไลน์
Daily News ออนไลน์นะครับ
อ่ายินวอ X Daily New ออนไลน์
เข้ามา
มาถามคำถามกันได้
ร่วม ถามคำถามกันได้ครับ
ใช่ มีคำถามอะไรอยากถามถามมาเลยครับ
เอ้ยเดี๋ยวเขาจะมาตอบนะคะแต่ก่อนอื่นอยากรู้เลยหลายๆคนอยากรู้คำถามนี้มากว่าปีหน้าเราจะได้เห็นสองคนร่วมงานกันอีกในอะไรบ้าง
ว้าวอีกอะไรบ้างก็
ใช่
หนึ่งเลย ก็ที่แน่ๆแล้วก็คือ
ที่แน่เลยที่แน่ๆแล้วมีอย่างเดียว
ดับเบิลยู เอ็กซ์ วาย <laughs> ไม่ใช่กลรักรุ่นพี่นะครับ
จุ๋ย
อ่า
ซีรีส์กลรักรุ่นพี่เต็ม ใช่ก็ มีโปรเจกต์แพนจะอ่าทะจะอะไรนะ ฉาย
<laughs>
อือฮึ
อ่าในเดือนประมาณมีนาเมษาครับก็รอติดตาม
ใช่ช่วงช่วงนั้นถ้าไม่มีอะไรคลาดเคลื่อนนะครับผมแล้วก็
ใช่ครับ
ระหว่างนี้ก็จะมีรายการคู่ของเราด้วย
ใช่ W
ใช่
W X Y นะครับก็
ที่ที่ชัวร์ๆมีแค่นี้ครับแต่อย่างอื่นก็ยังลอยๆอยู่
ก็อย่างอื่นก็ นั่นแหละรอรอลุ้นอ่าพูดใหม่ว่ารอ
รอรอลุ้นกันไปฮะรอลอยๆอยู่
รอ
ใช่
รอลุ้นกันนะครับ
เรียกว่าก็ยังมีงานที่ต่อเนื่องกันคู่กันอีกในปีหน้าเยอะเลย
รอลุ้น ใช่
ใช่ครับ
แน่นอน
ก็มี
มีมี
นี่เราก็แบบอาจจะเล่นกันง่ายขึ้นสิคะในปีหน้าถ้าสมมติเล่นกัน
เล่นกันง่ายขึ้นมันก็
ก็ไม่เชิงนะเพราะว่า เพราะว่ามันมันเป็นเหมือนการเล่นรอบที่สองของซีรีส์อะไรเงี้ยคนก็จะคาดหวังมากขึ้นแล้วความสนิทอ่ะมันอาจจะเล่นง่ายขึ้นแต่
อืมอืมอืม ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็ต้องสมบทบาทให้ได้มากขึ้นด้วยดังนั้นมันก็ดูจะแบบ
อืมใช่ มันก็ดูจะ มันเหมือนกับการ
ง่ายหรือยากก็ยังไม่รู้เลยอ่ะเออ
การแบบ ครั้งแรกอ่ะเราเราเล่นแบบพื้นพื้นฐานมันก็อาจจะยากในระดับหนึ่งแต่คราวเนี้ยมันเป็นครั้งที่สองเราก็
ค่ะ
up level ตัวเองมามันก็จะเป็นยากเหมือนเดิม
ใช่
เราจะพยายามดันมาตรฐานตัวเองให้มันสูงขึ้นไปเรื่อยๆครับ
อืม
ใช่
อันนี้เราต้องไปเรียนการแสดงเพิ่มไหมคะจากที่แบบด้วยความที่คนคาดหวังกับผลงานที่มัน complete มากๆเลยในเรื่องนี้
ต้องต้องแน่นอนครับ
ต้องเรียนครับ
อืม อย่างเราล่ะคะไปโฟกัสส่วนไหนเป็นหลักแบบ แสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้ำเสียงหรือว่าแววตาหรืออะไรอย่างงี้หรือโดยรวมเลยค่ะ
แสดง ก็น่าน่าจะต้องโดยรวมน่าจะทุกอย่างก็ปรับหมดตามที่เวลามีเราก็ต้องทำให้ได้ให้ได้มากที่สุดเพื่อให้พร้อมที่สุดที่จะแสดงในซีรีส์เรื่องนี้ครับ
อืม อืมอย่างหยินล่ะคะ
ก็เช่นกันครับก็โดยรวมทุกอย่างเลยทั้งแบบเนาะการแสดงมันก็มีทั้งแบบอารมณ์สีหน้าท่าทาง
อืม
movement ต่างๆอะไรเงี้ย กับ character อีกโอ้ต้องทุกอย่าง ก็โดยรวมต้องพัฒนาทั้งหมดเลย
ได้ค่ะมันมีอยู่คำถามหนึ่งแฟนๆในเล็กมาหาเราเมื่อวานเขาอยากรู้มากๆว่าในซีรีส์อยากรู้ว่าสองคนเนี้ย มีความเขินหรือความอะไรกันในฉากไหนบ้าง
ฉากไหนอะ
เขาบอกว่าดอกจันมาเลยว่าช่วยกรุณาตอบให้หน่อยนะคะ
อ๋อเขินเหรอ
เออพี่ก็อยากรู้จริงๆในซีรีส์เราเล่นกันเราเขินหรือเราชอบประทับใจฉากไหนบ้าง
เขิน เขินอ่ะ
อืมถ้าเขิน
เออเออเออ
เหมือนจะโยงไป เอ็น ซี ไว้แต่ว่ามัน
ใช่แต่จริงๆเราไม่ได้เขิน เอ็น ซี อะไรเลย
มันไม่ได้เขินขนาดแบบเอ้ยไม่ได้อะไรกันไปไม่ได้มันเป็นแบบว่าถ้าเกิดเราแบบเอ๊ะอะไรเงี้ยผู้กำกับคงแบบพัว
เอ้ยเอ้ย ตีโอ้ยจริงเหรอ
พัว คงแบบว่า
แต่ แต่สำหรับผมอะที่เขินน่ะจะเป็นเขินที่ในฉากที่มันต้องเล่นมุกเสี่ยวๆจีบกันอะไรเงี้ย
อ๋อเหมือนเราแบบต้องพูดเสียวๆอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ซึ่งแบบ เออต้องพูดแบบ จีบกันแบบทำไมอ่ะก็แฟนกู
อ่
อะไรอย่างเงี้ย
เอ้
า
เออก็
ยเออเออเออตอนนั้น
อ๋อ
ขนลุกเงี้ยเหรอ
เออเอออันอันนั้นอ่ะเขินยิ่งกว่าฉากฉากที่มันไอ้นี่เพราะว่า
ใช่ใช่
อืม
ตามชีวิตจริงเราไม่ใช่คนที่จะมาพูดแบบหยอดอะไรอย่างเงี้ย
พูดประโยคแบบนี้อ๋อ
ใช่
เออที่ของผมก็มีนะ
เออเออเออ
ตัวละครเป็นตัวละครที่มั่นหน้ามาก แบบว่า
<laughs> มันหน้าอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
ก็แบบเอ้ยก็กูหล่อทำไมอะแบบเออเออ
เออเออเออ
เออ
อ๋อเขินตอนที่บอกว่าตัวเอง
เออแบบก็ก็แบบว่าก็
ได้ได้ได้มัน
หล่ออย่างเงี้ย
เลยแบบว่า
ก็จะ
มันมีคนแบบนี้ในชีวิตด้วยเหรอวะก็กูหล่อเออ
เออเออ
โทษทีกูหล่อ what
อ๋อก็เลยเป็นฉากที่เขิน
มันแบบกระดากปากที่จะพูดออกไปว่า
ก็เลยแบบ พูดออกไปแล้วแบบ ภาพในกล้องมันจะจับหน้าเราเป็นยังไงวะ
แล้วอย่างตัวหยินล่ะคะพอเขามีมุกเสี่ยวๆมาจีบตอนนั้นเป็นไงบ้าง
ก็ต้องไปตามบทนะครับก็แบบ
ก็ผมหล่ออย่างเงี้ยเหรอ
ก็แบบไม่ใช่ไม่ใช่แบบก็ก็ต้องแบบอ๋อแบบโว้
อ๋อไม่ใช่ จีบได้เลยเนาะ
โว้โว้อะไรเงี้ยแต่ไอฉากที่แบบผมหล่อก็แบบพูดให้คนอื่นหมั่นไส้อะไรเงี้ย
อืมอืมอืม อ่ะอ่ะอ่ะ
ก็แบบ
ตัวเองก็หมั่นไส้ตัวเองเงี้ยเหรอ
เออ คนนู้นอย่างงี้สู้แบบว่ากูวิทวะหล่อๆก็พอแล้วก็แบบเฮ้ย
เออ
เฮ้ย
อะไรของนาย มันมันเป็นเวเนี้ยแต่ก็แบบ
อ่ะอ่ะ
เออเขินอยู่ฮะ
แล้วเรื่องต่อไปล่ะคะที่จะเล่นด้วยกันมันจะมีความน่ารักหรือความเป็นแนวไหนก็เหมือนเดิมอะเนาะ
ใช่ใช่แต่ว่า
อืมอืมอืม
อันนั้นน่ะด้วยความที่มันเป็นซีรีส์ที่มันสาม อี พี ครึ่งนะครับ
อืมอืม
เออ <laughs> สามเรียกได้ว่าไม่ใช่สี่ด้วยเป็นสามอี
พี่คือ อ่า
พี กับอีกครึ่ง
ค่ะ
นิดๆมันมันขาดเรื่องราวที่ประติดประต่อเขาจะไม่เข้าใจว่า
อืม
เออเรื่องทำไมมันเป็นยังไงจะจะได้แต่เห็นแต่ซีนอารมณ์ที่มัน
อ่าฮะ
ผ่านผ่านมาครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเรื่องเต็มเนี่ยมันจะ ขยายไปอีกเราจะทำให้มันละเอียดเหมือนในนิยายมากขึ้นนะครับ
อืม ก็เรียกว่าใครที่ดูนิยายก็ดูมันตรงแน่นอน ประมาณหนึ่ง
มันก็
จะเอาให้ได้เหมือนมากที่สุดเท่า
ใช่
อืม
ที่สามารถเผยแพร่ไปทางสาธารณะได้อะไรอย่างนี้ดีกว่าครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ได้ค่ะถามถึงความประทับใจกับแฟนคลับมากเพราะว่าเห็นเรามีแฟนคลับเยอะมากๆเลยจริงๆ
อื ม
สำหรับตัวเรารู้สึกยังไงบ้างคะที่มีแฟนคลับชอบเราขนาดนี้
พี่มันเกินคาดนะเพราะว่าอย่างที่ผมพูดในทุกๆครั้งเลยว่าเราไม่เคยคิดเลยว่าในหนึ่งชีวิตหนึ่งอ่ะเราจะสามารถมีคนรักได้มากขนาดนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ในระหว่างที่มีคนรักเราก็สามารถสร้างมีคุณค่าในตัวเองคือสร้างแรงบันดาลใจให้เขาได้ด้วยแล้วก็แบบพูดว่าไงอ่ะเขาก็เป็นแรงบันดาลใจของเราเหมือนกัน
ค่ะ อืม
อืมอืม
อะไรเงี้ยมันดูแบบ
อืม
แบบความสัมพันธ์แบบบวกๆอ่ะ
ใช่ครับ
<laughs> พูดไม่ถูกอ่ะเออ
อืม support ซึ่งกันและกัน
ใช่ใช่
ใช่ ก็
อืม
แล้วแบบ
นั่นแหละก็
ว่าล่ะคะ
ผมว่าก็เหมือนกันเหมือนกับเขาเลยคือคือมันเหมือนทำให้เราชีวิตมันมีคุณค่ามากขึ้น
ค่ะ อืม
ตรงที่เราก็เป็นกำลังใจให้เขาแล้วเขาก็เป็นกำลังใจให้เราซึ่งมันดีอยู่แล้วแล้วเรายิ่งเขาเขาเอาแรงผลักดันตรงเนี้ยไปสร้างประโยชน์ให้คนอื่นอะ
ค่ะ
ถูก
อืม
ก็คือเราให้ความสุขเขาเขาให้ความสุขเราแล้วแล้วความสุขมันมีล้นจนมอบให้คนอื่นได้อย่างเช่นอย่างเช่นการการแบบระดมทุนในวันเกิดผมไปสร้างห้องสมุดอะไรให้คนอื่นไปบริจาค
อืม ค่ะ อืม
เออต่างๆให้โอกาสคนอื่นมากยิ่งขึ้นมันเออใช่
ใช่
เรารู้สึกอิ่ม
มันเป็น ใช่มันเป็นเรื่องที่ดีมากที่ที่เรามี power แบบเราสองคนมี power แล้วมันสามารถเอาพลังนั้นมันไปสร้างอะไรบวกๆให้กับคนได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่
อืม
อืมอย่างเราพอคนจับจ้องเยอะๆจริงๆหลายๆอย่างเราต้องระวังเยอะขึ้นไหมคะ
เออระวังเยอะเยอะใช่เพราะว่าจริงๆคนเรามันพลาดกันทุกวันไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ไม่ว่าจะอยากหรือเปล่าหรือไม่รู้ตัวหรือเปล่า
อืม อ่า อืมค่ะ
มันพลาดทุกวันนะครับแต่ว่ามันมันมันที่เราต้องระวังเพราะว่าเรามีคนจับจ้องเยอะ
อืม
บางคนอาจจะทิ้งขยะไม่ลงถังแต่เขาไม่มีใครเห็น
ค่ะ ค่ะ
ใช่มันมันก็จะอาจจะแบบอ่ะค่อยแก้มือวันหลัง
ปล่อยไปอืม
นั่นแหละแต่ว่าเออแต่ว่าเรามัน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 อาจจะต้องแบบ
อือฮึ
ต้องดูมากขึ้นอืม
คิดเยอะมากขึ้นเพราะว่า เออคนคนเขาแบบเห็นเราเยอะจับจ้องเราเยอะแล้วก็คาดหวังกับเราเยอะ
ค่ะ
จริงเราก็ระวังได้มากที่สุดแล้วแหละแต่ว่าในการระวังแล้วมันก็ยังคงมีความผิดพลาดเกิดขึ้น
อืม
ใช่
อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วใช่ก็นั่นแหละครับเรียนรู้แล้วค่อยๆปรับ
ค่ะ
ใช่
ตัวไปในทั้งตอนนี้และอนาคตแล้วก็เอาเรื่องในอดีตมาปรับแก้เพื่อเป็นคนที่ดีขึ้นตลอดเวลา
ใช่
เรียนรู้ไปพร้อมๆกับแฟนๆ
ใช่ใช่
ใช่ซึ่งยังไงอนาคตเราก็ต้องมีพลาดอะไรอยู่แล้ว
อืม อืม
อืม
แต่ว่าเราก็จะ
ทำให้น้อยที่สุด
เออแก้ไปเรื่อยๆเราจะพยายามให้มันเป็นตัวเราที่มันดีขึ้นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
อืม
ใช่
อืมได้ค่ะอ่ะเดี๋ยวตอนนี้เราจะแอบให้ทุกคนมาตอบคำถามกันเพราะว่าแฟนๆมารอกันเยอะมากเลยแอบให้เลือกค่ะ
ได้ ไปเลือกเลยนาย
เลือกเลยนะ
อ่า
แฟนๆอยากรู้อะไรติดแท็กแล้วก็คุยกันได้เลยนะคะใน Twitter นะคะหยินวอภาษาอังกฤษนะคะ X Daily New Online ค่ะน้องๆเขารอตอบอยู่
ประเด็นคืออะไรคือคำถามครับ
<laughs> มีแต่คำชมมาสิเห็นเมื่อกี้อยู่
มีแต่ มีแต่วีดวีด
เออจริงๆอย่างเพลงแต่ละคนก็มีเพลงนะคะอย่าง
นี่เหมือนนิยายให้หน่อย
อย่างวอไปร้องเพลงอย่างหยินร้องเพลงด้วยไหมคะ
หยินก็
แต่ส่วนมากไปร้องเพลงเขามากกว่าใช่
ใช่ เพราะว่าเราก็ขึ้นคู่กัน
เลือกได้เลยนะคะ อืมลองคู่กันมีมั้งไหมคะ เราจะมีให้เห็นไหม
อ๋อเออถึงว่าร้องเพลงด้วยกันเหรอ
ซิงเกิลคู่กันนะครับ
เออเออ
ผมว่ามีแหละแต่ว่า
เอ้ย
อ่ะกล้ามั่นใจไปแล้ว <laughs> ยังไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าแต่ก็มั่นใจไปแล้ว
สิบสี่ล้าน
มัดมือชก
หกร้อยห้าวิธี
เออ
ต้องมีบ้างแหละใช่ป่ะมันต้อง
ในจักรวาลคู่ขนานก็ต้องมีบ้างแหละ
มันต้องมีบ้างแหละ
ในจักรวาลคู่ขนาน
อาจจะมีอาจจะมี
ก็ต้องรอลุ้นกันนะคะ
แต่ว่าใช่ครับผมแต่ว่าแต่ไหนคือคำถามอะ
<laughs> แสดงว่าไม่เห็นคำถามเลื่อนลงได้เลยนะคะ
มันมีคนอยากโป๊ะ มีซีรีส์มีรายการคู่กันแล้วจะมีอะไรคู่กันอีกนะ
อืม
เหมือนมีคนอยากโป๊ะ
อย่างนี้ขยับโต๊ะ
คืออะไร
อ่ะ
มีครับ
อ่ะ
ไปรอลุ้นแค่นี้ <laughs> ไม่อยากโป๊ะ
แสดงว่ามีหลายๆอย่างมีหลายๆโปรเจกต์ที่จะเกิดขึ้นในปีหน้าสำหรับเราสองคน
มันเหมือนจะเกิดขึ้นแต่ว่าเราก็ยังไม่กล้าพูดเพราะว่ามันเป็นแค่ plan ที่เขาได้ก็แบบวางวางไว้ซึ่ง
อืมอืมอืม
อืม
ไม่เคาะอะไรต่างๆอะไรเงี้ยมันก็เป็นหน้าที่ของ ทางผู้ใหญ่เขาคุยกันแล้วเราก็รู้ได้แค่เบื้องต้นครับผม
งั้นระหว่างที่ อืมระหว่างที่เราหาพี่เมื่อกี้แอบเห็นในไลฟ์อันหนึงเขาถามว่าแต่ละคนชอบระหว่างที่เราหาไปก่อน เราชอบอวัยวะอะไรของกันและกันเหรอแบบในหน้าตาเราอะไรเงี้ย
ในหน้าครับ
ใช่เมื่อกี้เห็นคน มาในไลฟ์
ผมว่าชอบชอบไปเรื่อยนะ
ชอบไปเรื่อยหมายถึงชอบเขาไปเรื่อย
ก็ก็ <laughs> ไม่ก็จริงๆมันก็มีหลายอย่างที่เราชอบทั้งปากทั้งเอ่อตาทั้งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะ ทำไมอะเขาเป็นคนปากสวยเหรอ
เออมันแบบ
จริงเหรอ
อ๋อ
เอาจริงๆมันเป็นปากที่
<laughs> ปากหนาๆอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ
ใช่อุดมคติของไทย <laughs> ยังไงอะ เออมันไม่ได้มันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น
เป็นคน ปากอวบอิ่ม
ใช่มันอวบอิ่ม
อ๋อ
ใช่
เอ็งแหล่งเราล่ะคะ
ชอบเขาเหรอ
อืมชอบเขาเหรอ
<laughs> ชอบก็เรา
<laughs> หมายถึงว่าชอบส่วนไหนจริงๆก็ชอบหลายๆอย่างครับแบบ
เหรอ อ๋อ
อืม
คือ ผมชอบทั้งตาเขาแล้วก็รักยิ้ม
อืม
อืม
คือตาเขาอะ
อืม
หวานแบบหวานเกินแบบ หวานมากอะ
อื
<laughs> เดี๋ยว
แบบ
ม
เออ
อ่าโอเค
นะเรายังไม่ได้สักคำถามเลย
ใช่จริงๆคือหาคำถามไม่เจอเลยอะ
เรายังจะไม่เจอคำถาม ได้ค่ะส่งเข้ามาได้เรื่อยๆเลยนะคะ
อ่ะล่าสุด
ไม่มีใครถามเลย
ไม่มีใครถามอะไรมาเลยนะครับ
มีแต่คนชน มีแต่คนชมเห็นเมตะกี้อยู่
ชอบเขาแหละอมอ๋อแล้วมันเป็นไลฟ์แบบ real time หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
พูดออกแบบไม่มีไม่มีเวลา delay ยี่สิบวิอะไรอย่างเงี้ยเลยปะ
ไม่มี delay เลยค่ะมันมาสดๆเลย
อ๋อแบบพูดไปปุ๊บเขาพิมพ์เลยเนี่ยชอบเขาแหละ
ใช่ใช่ เห็นไหม
อ่ะไม่ได้สักทีนะคำถาม
ได้
ไม่มีใครถามเลย
ยินไม่สบายแล้วครับพักผ่อนกินยาเยอะ เสียงผมเปลี่ยนแล้วครับ
งานเยอะงานเยอะแหละ เออจริงๆห่วงกันเรื่องอะไรบ้างไหมคะสำหรับสองคน พี่ถามแทนแฟนคลับให้
อ่าได้ว่าเอา
ห่วงเรื่องอะไร
อ่าพี่
ไปที่พี่ถามดีกว่าเพราะว่าผมไม่เจอคำถามเลย
อ่าได้ ผมไม่เจอเขา
ไม่ใช่คำถามอะไรเลย
ได้ค่ะจริงๆห่วงกันและกันในเรื่องอะไรบ้างหลังจากที่ทำงานหลักด้วยกันทั้งคู่
ก็ห่วงหลายเรื่องครับ ทั้งสุขภาพทั้งคือ คือเวลามันมันมันน้อยแล้วเขาต้องทำทำสองอย่างที่สำคัญก็คืองานกับการเรียนเนี่ยก็เป็นห่วงว่าเขาจะ เอ่อ ยังไงอ่ะเออมันมันจะลำบากมันจะยากหรือเปล่าแล้วก็ห่วงเรื่องเออเครียดมันต้องเครียดอยู่แล้วเพราะว่ามันมีทั้งงานทั้งภาระอะไรต่างๆก็
จะลำบากไหมจะยากไหม ค่ะ
นั่นแหละก็เป็นห่วงเรื่องนี้ครับ
อืมไม่อยากให้เขาเครียด
ใช่
ชิวๆกับเราไปเนาะทำงานชิวๆอย่างเราล่ะคะ
อ่าฮะ ห่วงอะไรเหรอ
ห่วง
ก็ดูเป็นคนที่ไม่มีอะไรน่าห่วงเลยนะแบบว่าดู
เฮ้ยจริงเหรอทำไม
อืม
จริงๆก็ดูแบบ
อ่ะ
อ่ะจริงๆผมว่าผมไม่ค่อยมีอะไรน่าห่วง
ดูเป็นบุคคลที่ไม่มีอะไรที่จะน่าห่วงเลยแบบ รู้จักชีวิตตัวเองแบบถ่องแท้เนี่ยล่าสุดไปศึกษาพระธรรมแล้วเนี่ย
ศึกษาศึกษาอะไรนะ
ศึกษาศาสนาแล้ว
พระโพธิสัตว์
จริงเหรอคะทำไมอ่ะ
feel แบบมันไม่มีอะไรให้ห่วงแล้วเพราะว่า
ค่ะ
ทางทางบ้านเขาไม่ได้มีปัญหาเป็นหนึ่งหนึ่งคนที่แบบโอเคแล้วก็เรียนก็จบแล้ว
อืม ค่ะ
งานก็แบบก็ยังได้ทำแล้วก็มีความสุขด้วยอะไรเงี้ย
ค่ะ
ห่วงอะไรอยู่วะพักผ่อนเราก็พักผ่อนพอๆกันนั่นแหละ <laughs> ถ้าจะห่วงเขาก็ต้องห่วงตัวเองด้วยใช่ไหมเออ
<laughs> เออค่ะ
หรือมีอะไรให้ห่วงอีกนะ กินข้าวกินครบกว่าผมอีก
ไม่มี จริงเหรอทำไมอ่ะ
ก็เป็นหนึ่งคนที่ชอบกินข้าวครบสามมื้ออะไรเงี้ย
เออ
เออมันเหลืออะไรให้ห่วงวะ
ก็ไม่น่าจะห่วง
ออกกำลังกายเหรอ
เออไม่ได้ออกเลย
แต่หุ่นน่ะดีกว่าผมอีกนะ
<laughs> จริงเหรออันนี้บอกเราไม่ต้องห่วงเขาแล้วล่ะ
เออแต่ก็ห่วงในทุกๆการกระทำเลยแหละแล้วก็ห่วง ก็ห่วงความเป็นเขานั่นแหละเออทุกๆอย่างใช่
อืม จริงๆจริงๆเคยคิดมาก่อนว่าแบบเคมีเราจะเข้ากันขนาดนี้ค่ะ อย่างที่พี่ดูเนี่ยมีแต่คนบอกว่าเคมีเราดีมากเลยอ่ะ
เคมีดีมาก
ผมว่ามันเพราะว่า
อืม
เป็นความธรรมชาติของเราหรือเปล่า
อ๋อที่บอกว่าเป็นตัวเรา
คือใช่ใช่ผมต้องเล่าไปก่อนเลยว่าตอนนี้ผมเข้ามาผมใหม่มาก
อืมค่ะ
แล้วมีแฟนๆบอกว่าแบบว่า ไหนลองทำเป็นแบบ service หน่อยดีอะไรเงี้ยซึ่งผมตอนนั้นตอนนั้นผมไม่รู้ว่าผมต้องทำยังไงผมได้แต่
อืมอืม ค่ะ
cap แชทแล้วส่งมาให้เขา
อ่ะ
แค่แบบพี่ผมโดนอย่างเงี้ยผมควรทำยังไงดีวะ
อื
เขาก็ตอบผมกลับมาว่าแบบว่าจริงๆเราไม่ต้องทำอะไรเพราะหน้าที่ของเราคือนักแสดง
ม
ที่เหลือก็ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบว่า
อืม
ไอคนนี้แม่งของจริงว่ะ
เขามีเซนส์
ไอ้ที่ไอ้ที่เป็นของจริงมันแบบว่าไม่ต้องทำอะไรที่มันฝืนธรรมชาติเพราะว่าพอพอผมได้ยินคำนี้มาผมก็คิดแล้วว่าเออว่ะ ถ้าเกิดเราเป็นธรรมชาติอะเราก็ไม่ต้องไปหลอกเขานะ
อืมเราก็เป็น
ถ้าสมมติว่าเราไปฝืนทำอะไรสักอย่างแบบอยู่ๆมาเอ๊ะจับมือจับมืออะไรแบบว่า เราก็ไม่จริงใจกับเขาแล้วอะ
ค่ะ
ผมก็เลยแบบ เออแสดงว่าคนนี้ เขาของจริงดีว่ะอะไรเงี้ย
อืมถ้าพี่จะแบบแซวๆว่า
ของจริง
ทุกการกระทำมันออกมาจากความจริงอย่างนี้เหรอ
จริงๆถามว่าความจริงไหมมัน
<laughs>
มันก็มีแกล้งเพื่อแฟนคลับด้วย
ใช่
อ่
เพราะว่า
ก็คือเราจะทำตามที่เขาขอนะถ้าเกิดเขาขอให้ทำท่านี้ท่านี้เราทำแต่ว่า
า อ่า
ถ้าเกิดเขาไม่ได้ขอเราก็จะทำไปตามที่เราอยากทำ
ใช่อย่างทีแรกเราไม่ทำอะไรเลยแต่พอแต่พอแบบ
อืม ค่ะ
ก็เริ่มสนิทกับแฟนคลับมากขึ้นเริ่มกล้าเล่นอะไรมากขึ้นก็แบบแค่แกล้งเขาเฉยๆต้องการที่จะแกล้งแกล้งแฟนคลับ
อืม แต่อืม
ก็ดูเป็นอะไรที่มันก็
น่ารักตามมา
มีความสุขร่วมกันหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ๋อ แต่ละคนก็มีความสุขแฟนคลับด้วยเราด้วย
ใช่
ก็เป็นมุมน่ารักน่ารักเนาะ จริงๆก็หลายๆคนก็รอติดตามเนาะแต่ด้วยความที่เวลามีจำกัดมากๆเลยเห็นว่าเราสองคนจะมีความพิเศษกับ Daily News อีกถูกไหมคะ
อ่า
อื ม
รอรอดูครับ
ใช่
ครับผม
รอดูใช่ค่ะ
รอดูนะครับ
งั้นแอบฝากผลงานกับเรากับแฟนๆ Daily News ออนไลน์นิดนึงค่ะ
ครับก็ฝากผลงานที่เราจะเกิดขึ้นกับ Daily News ด้วยนะครับ คืออะไร
<laughs> ตอบเพ
เอาจริงๆคืออะไร
play safe เหรอ
มารอลุ้นกันกับพวกเราด้วยนะครับว่ามันคืออะไร
ใช่ <laughs>
เพราะผมก็
แต่มีแน่นอนแต่มีแน่นอนโอเค
มีแน่นอนลุ้นเอานะครับ
มีผลงานอื่นๆหรือว่าช่องทางการดูแล้วก็ติดตามเราได้ที่ไหนบ้างคะ
ก็ผลงานก็เป็นผลงานในอนาคตแล้วกันครับก็ฝากปีหน้าไว้ยังไงก็อยากให้อยู่คู่กับพวกเราอดใจรออีกนิดนึงครับผมแล้วก็ระหว่างนี้ก็จะมีมันก็มีรายการแหละก็พูดไปหมดแล้ว
ครับ ใช่ครับ
<laughs> แล้วก็
เอาที่ผ่านมาเราไม่ได้ไลฟ์กล้องนี้ใช่ไหมเราไลฟ์กล้องนี้
อะไรก่อน
ใช่
แล้วผมไปพูดกับกล้องนี้ก็คือไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอมาไลฟ์ผ่านหลัง
อ้าวที่ผ่านมา <laughs> กูมองกล้องนี้มาโดยตลอด
ไม่
อ่ะคัดคัดเริ่มใหม่
เริ่มใหม่ดีกว่า
คัด
เริ่มเริ่มใหม่
เริ่มใหม่
เริ่มใหม่เดี๋ยว
เลยนะ
เริ่มใหม่เริ่มใหม่
เดี๋ยวพี่เริ่มถามใหม่เลย
โอเค
ได้ค่ะ
เอาฝากต่อเดี๋ยวเพิ่งยกเรื่อง
อ๋อฝากนั่นแหละครับ ผลงานในอนาคต
อือฮึ
แล้วก็รายการ ดับเบิลยู เอ็กซ์ วาย แล้วก็กลรักเรื่องเต็มนะครับ
โอ้
แล้วก็ฝากผลงานที่จะมีกับ Daily News ด้วย ซึ่งเอาจริงๆ
อ่า ก็รอลุ้น
ผม ผมก็รอลุ้นเหมือนกัน
อยากจะรู้ว่ามีอะไรใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
แต่มันเป็นความพิเศษแน่นอนเลยค่ะเพราะสองหนุ่มเขาก็จัดเต็มให้เราพร้อมใช่ไหมคะ
อ่า
พร้อมครับ
อ๋อ
พร้อมเลยครับ
แล้วหยินนะคะพร้อมไหม
ได้เสมอฮะได้ได้
แต่หยิน
<laughs>
เสมอ
แต่หยินดูง่วง
<laughs>
ไม่ง่วงหรอกดูออก
ไม่ง่วงไม่ง่วง
ครับ
เมื่อกี้มีคนบอกว่าช่วยทำตาโตหวานๆพี่ปิ๊งให้แฟนๆหน่อยได้ไหมคะ
ตาผมได้แค่เนี้ยครับ ผมพยายามทำตาโตแล้ว ตาผม
ตาตาแบบ กินกาแฟเยอะ
เออก่อนจะจากกันไปอยากอยากจะได้ยินอยากจะได้ยินมุกเสี่ยวๆสักนิดนึงอะค่ะจีบแฟนๆ
อุ้ย ถนัดเลย
เอ้ย
โอ้ยเรื่องเรื่องมุกเสี่ยวอ่ะ
เรื่องนั้น
ก่อนลากันไปเนี่ยแฟนๆรอรอเกาะขอบจอเลยค่ะ
โอ้
ให้พี่หยินคิดก่อนพี่วอนน่าจะได้ก่อนเนาะ
ไม่ไม่ คือ
ให้เวลาหนึ่งนาทีคิด
โอ้โห
เออ
งานยากอยู่นะ
ผมอะเคยเคยใช้ไปหมดแหละ
จะจะ จะเสี่ยวกับเขาหรือจะเสี่ยวกับแฟนๆได้หมดนะคะ
ก่อนจะเสี่ยวกับใครอะครับมุกคืออะไรคุณ
เดี๋ยวคิดก่อนนะ
ได้ค่ะให้โอกาสคิด วอต้องถนัดแหละเพราะว่าอยู่ในเรื่องบอกเขิน
คือนั่นแหละที่เขินคือผมไม่ถนัดไง
อ๋อจริงเหรอ
อ่า พี่พี่คิดมาเดี๋ยวผมเล่นตาม
พี่คิดมา
เร็ว
ไอ้นั่นที่พี่ยอชอบใช้อ่ะ
โอ้มันใช้ไปแล้ว
เอ้ย
เร็ว เปิดเปิดสักเว็บมุกเสี่ยว อย่าทำให้ผมผิดหวัง
อย่าทำให้ผมผิดหวังระหว่างนี้
นะ
ขอสองมุก
พี่หยินคิดออก พี่หยินบอกระหว่างนี้ผมคิดออก
โอ้ยคิดออกแล้วครับ
เออ
ขโมยมุกมาเล่นนะ
ได้ได้ได้
เพราะว่าถือว่าผมยังไม่เล่น
<laughs> ได้ได้เล่นเลย
จัดไปเลยค่ะ
แต่ว่า
จะคุยกับเขาหรือจะจีบแฟนดีคะ
ไม่เอาอ่ะมันตลกอ่ะไม่เล่นเลย หามุกอื่นดีกว่า
ได้ ได้ค่ะงั้นทำท่าน่ารักก็ได้หรือว่ามี
ไม่ได้แล้วใช่ไหมได้อะ ได้ไหม
ไม่แต่พี่พอจะชอบเหรอ
เอามาเล่นได้หมด
อ่ะ มีการขอตัวช่วยด้วยนะคะแฟนๆจ๋า
ขอไป มากระซิบก่อนนะ
มีมีไพ่มีการขอตัวช่วย
อันนี้ไหม
หญิงห้ามพลาดนะ
เอามาเอามาแบ่ง
อะไร
หลายคนคาดหวังมากเลยนะ
บ้างนะสักเอามาแบ่งสักมุกบ้างนะ
เฮ้ย
อ้าวได้แล้ว
เฮ้ยเอามาแบ่งมาด้วย
ต้องเล่นละ เออยังไม่ได้แบ่งว่ะ
กล้องบนนะคะ
ไปดู
วอจะดูผิดกล้องก่อน
ความรักมันเหลือเอาไปเผื่อใครดีนะ
เฮ้ย
อ่ะได้
แค่นี้เหรอ
ใช่ก็อ่านอันแรกเลยไม่ไม่เลือกอะไรเลยนะเห็นอันแรกอ่านเอาเลย
จบแล้วเหรอ
จะขอตัวช่วยไหมคะ
ใช่
ไม่ ความรักมันเหลือเอาไปเผื่อใครดีนะ
เออถ้างั้นพี่ ผิดที่พี่ละพี่ให้มุกอะไรผมเนี่ย
อ๋อเหรอ เป็นอันนี้ไหม
อ่ะได้เดี๋ยวไปเอามาใหม่
เลียวเท้ามากจริง
ไม่อยากเป็นคนนอกใจ
มันจบแล้วเหรอ
ๆจบแล้วค่ะ
มุกมันมุกมันดูเหมือนมีอะไรอีกอ่ะ
มันอาจจะต้องเล่นเสียงนิดนึง
อันนี้คือมุกปะ
อืม อ่ะ
ไม่อยากเป็นคนนอกใจอะ อะไรวะไม่
แค่นี้เหรอแค่นี้เหรอ
ไม่ไม่มันต้องแบบเอ้ยทำไมอ่ะ
เอ้ยทำไมอ่ะ
เฮ้ย
ให้ดูค่ะ
ชงหน่อยชงหน่อย
เจอจัง
อ่ะได้
พี่ชอบความสดมากเลยจริงๆนะ เฮ้ย
อืมเกี่ยวอะไรเนี่ย
ไม่ใช่แล้วพี่
ไม่ใช่
คนละมุก
ก็ทำไมอ่ะผมว่าเขาแบบ
อ๋อ
อ่ะอันนี้ได้ค่ะ
อ่ะถึงขั้น search มุกมาให้แล้ว
มาครับ
มาฮะ
พี่ก็มีของช่วยเหลือนะคะ แฟนๆอยากรู้ต้อง
มา
ติดเลยค่ะติดแท็กเลยค่ะ
ผมเอามุกนี้เลย
มุกไหนอะ
จริงๆอ่ะมือถืออะมันเป็นสิ่งสำคัญสำหรับปัจจุบันนี้นะ
ครับ
แต่รู้ไหมว่าอะไรสำคัญกว่ามือถือ
อะไรครับ
มือเธอไง
เฮ้ย
เราไม่ได้อยู่ในนี้
กูรอดแล้ว รอดแล้วผมรอดแล้วครับขอบคุณมากครับ
ขอโทษนะ เหลือพี่อีกแล้วขอบคุณค่ะ
ผมว่าอยากเล่นจากปรมาจารย์หนูขามากเลย
พี่จะพี่จะให้ยืมตัวช่วยของพี่
หนูค่ะ
ปรมาจารย์หนูขา
อะไรวะจะหนูค่ะ
สรุปไม่ได้กี้ตัดพี่ออกไปจากเฟรมเลยนะ
เขาเขามีมุกเขามีมุกอะไรบ้างนะ
ดูค่ะดอกไม้สีแดง
มันไม่ได้ มันไม่ได้
ดอกไม้สีแดงอ่ะ นั่นแหละ มันแบบเป็นตัวแทนของความรักก็เหมือนกับ หนูขา อะไรวะ
ไม่อะไรวะ
<laughs> มันเชื่อมไม่ได้อะ
พี่หญิงให้ยืมให้ยืมเด็ก
โอเค
กลางวันแดดมันแรงไง กลางวันแดดมัน
เออ
เอ้ย
แรง
แล้วไงต่อครับ
มาแล้ว
ถ้าพี่อ้อนหนูแทน แต่ก็ไม่รู้สักอย่าง
อ้าวอ้าว
จำไม่ได้อะ
ไม่มีใครช่วยได้
อยากพูด
พี่หยินเป็นภาระหนักก่อนจะจากแฟนๆไป เขาคาดหวัง
ได้ผมกำลังหา
ค่ะ
เขาคาดหวังนะ
เขาคาดหวังนะคะพี่หยิน
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องคาดหวังแล้ว
พี่วอจัดเต็มขนาดนี้
อ้าวผมสบายตัวแล้ว
อยากได้ก็ได้
โอเค
ผม
น้องๆเป็นคนตลกนะคะ พี่ก็เพิ่งรู้เราเป็นคนตลกขนาดนี้
เอ้ยอันนี้ได้อันนี้ได้
อ่ามามาดิ
อ่ะอ่ะอ่ะ
จะมี Google ไว้ทำไม
เออทำไมนั่นดิ
เฮ้ยตั้งแต่มีเธออยู่ใกล้ๆเนี่ยชีวิตก็ไม่ต้องค้นหาอะไรอีกเลย
โอ้ยอ่ารอด
เฮ้ย
ค่ะ
มุกที่สามสิบพอดี
หิวขา
เลื่อนมาตั้งแต่แรก
<laughs> เลื่อนมาสุดท้าย
ได้
โอ้รอดรอดรอด
ได้ค่ะอันนี้เออรอดแล้วเยี่ยมเลยตบมือให้นะคะ แล้วก็อย่างที่เห็นเลยค่ะน้องๆสองคนน่ารักจริงๆ แล้วก็ยังไงฝากแฟนๆในนิวออนไลน์นะคะ ติดตามทุกอย่างเลยของน้องๆเขา แล้วก็ทุกช่องทางทาง Instagram แล้วก็โซเชียลต่างๆเลย
ครับผม
เดี๋ยวเราจะเห็นผลงานของน้องเรื่อยๆ แล้วก็อย่าลืมติดตามความพิเศษกับ Daily News ด้วยนะคะ
ได้จ้ะ
ยังไงวันนี้ฝากไปก่อน
ได้จ้ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ